เอ่อสิบห้าปี นะสิบห้าปีเอ่อสิบห้าสิบหกก็ต่ำกว่าสิบแปดทั้งหมดเลยครับก็บุคคลนี้เป็นเด็กนะต่อนะครับว่าเอ่อเราไม่เชื่อแน่นอนว่าผู้หญิงหนึ่งคนจะเป็นเจ้าของบาร์เบียได้ เพราะว่าผู้หญิงหนึ่งคนเนี่ยมีรายได้เสียไปชุดสืบสวนแล้วนะครับนะก็เดี๋ยวจะไล่กันต่อนะครับในส่วนของคดีนะส่วนในส่วนคุยกับตมต่อนะครับ
ขอถามอีกคำถามเดียวค่ะบังเอิญเป็นสื่อของเยอรมันนะคะก็เลยสงสัยว่านอกจากนายบาเชียที่เป็นตัวเจ้าของแค
ได้เลยครับ นะต่อไป คนจะลงทุนมาพัทยาก็ไม่กล้าลงทุน นะครับนะเพราะฉะนั้น เเหตุยิงกันที่พูลวิลล่านะครับนะก็ต้องเรียกว่ากรณีเหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมานะครับก็ต้องชมทั้งท่านผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานนะครับนะแล้วก็ฝ่ายสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดและท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองนะครับวันนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองได้ตั้งคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับแล้วก็ไล่เรียงมาตลอดจนกระทั่งเราขอมาตรศาลออกหมายจับผู้ต้องหาได้ทั้งหมดหกคนนะครับอ่าก็เป็น ขบวนการที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดทั้งสิ้นนะครับนะทั้งผู้เสียหายแล้วก็ตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุยิงนะครับผู้เสียหายแปดคนนะครับเราตรวจสารเสพติดในปัสสาวะพบสารเสพติดทั้งหมดแปดคนดำเนินคดีไปแล้วนะครับในเรื่องของ การเสพสารเสพติดนะครับนะเพราะนั้นจะเห็นได้ชัดเจนว่าเป็นเรื่องของกระบวนการยาเสพติดนะครับเรื่องของกระบวนการ เล่นการพนันนักเล่นการพนันนะเพราะนั้นเรื่องนี้มันจะเกี่ยวข้องกันนะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับบ้านเมืองมีกฎหมายนะครับจะมากระทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับนะเพราะนั้นแต่ประเด็นสำคัญนะครับนะที่เราแจ้งข้อกล่าวหาทั้งหมดไปหกคนนะครับนะซึ่งศาลได้ออกหมายจับทั้งสิ้นนะครับตั้งแต่ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนนะครับรวมถึงร่วมกันข่มขืนใจนะครับและบุกรุกแก่สถานนะครับก็รวมแล้วก็เป็นความผิดฐานบนหนักทั้งสิ้นนะครับนะ สำหรับแล้วได้มีการรับมอบตัวผู้ต้องหานะครับนะ หลังจากวันที่เกิดเหตุ สิบเก้า ตุลาคมนะครับนะสิบแปด ตุลาคมพอรุ่งขึ้น สิบเก้า นะครับก็มีการ มอบตัวของผู้ต้องหานะครับนะทั้งหมดเนี่ยสองคนนะครับ เอ๊ะมอบตัวมีสามคนใช่ไหมมอบตัวผู้ต้องหา
มอบเช้าสามครับ
มี
แล้วบ่ายสองเป็นห้าครับ
เป็นห้ามอบตัวผู้ต้องหาหมดห้าคน
ตัวปลอมสอง
พบว่าเป็น ผู้ต้องหาที่รับค่าจ้างมานะครับนะแล้วก็ ให้มา รับเป็นผู้ต้องหาแทนสองคนนะครับ ฝ่ายสืบสวนนะครับนะก็ตรวจสอบโดยท่านพบว่าทั้งในส่วนของผู้ว่าจ้าง แล้วก็ในส่วนของผู้รับค่าจ้างนะครับวันนี้ก็ดำเนินคดีไปทั้งหมดแล้วนะครับในเรื่องของการแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงานนะครับนะแล้วก็รวมถึงการช่วยเหลือบุคคลอื่นไม่ให้ต้องรับโทษนะครับ ซึ่งในเรื่องของคดีนะครับนะทั้งท่านอัยการได้บรรยายฟ้องนะครับแล้วพนักงานสอบสวนได้มีความเห็นในการสั่งคดีนะครับวันนี้ศาล ได้พิพากษานะครับจำคุกนะครับหกเดือนจากเดิมหนึ่งปีรับสารภาพลดโทษเหลือหกเดือนนะครับนะก็ตอนนี้ก็อยู่ในเรือนจำอยู่นะครับนะ นะและยื่นเรื่องขอประกันตัวไปขณะนี้แล้วนะครับนะฮะ ครับอีกส่วนหนึ่งแล้วนะครับนะกรณีเจ้าที่รัฐนะครับนะก็วันนี้ท่านผู้บัญชาการนะครับก็ได้ตั้งคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับนะก็ตรวจสอบว่าในเรื่องของการ มอบตัวที่เป็นตัวปลอมนะครับก็มีรองผู้การนะครับท่านหนึ่งเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับในเรื่องของการรับรู้แล้วก็มีส่วนรู้เห็นแล้วก็ ร่วมในเรื่องของการ เอาตัวปลอมมามอบนะครับวันนี้ท่านผู้บัญชาการก็ได้ ตั้งคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนแล้วคณะพนักงานสอบสวนนะครับก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วนะครับในเรื่องของการเป็น เจ้าพนักงานนะครับปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบแล้วก็เรียกรับผลประโยชน์นะครับซึ่งส่วนนี้เพื่อช่วยเหลือให้บุคคลอื่นไม่ต้องรับโทษหรือรับโทษน้อยลงนะครับนะซึ่งส่วนนี้เนี่ยในการดำเนินการก็จะต้องส่งสำนวนทั้งหมดไปยังปปชนะครับแล้วเมื่อปปชส่งสำนวนกลับมาแล้วนะครับก็จะดำเนินการทางกฎหมายต่อไปนะครับนะฮะเพราะนั้นก็ต้องกลับเรียนว่าวันนี้ทำครบถ้วนทุกกระบวนการนะครับนะส่วนในส่วนของชะอำก็ได้รับเลขคดี ดำเนินคดีอีกส่วนหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับนะเพราะนั้นในส่วนในส่วนสำนวนของเรื่องการก่อเหตุ ยิงกันของกลุ่มแก๊งยาเสพติดก็จะ ครบถ้วนในเรื่องของการก่อเหตุนะครับประเด็นต่อมานะครับให้ ฝ่ายสืบสวนทั้งหมดนะครับทั้งนครบาลนะครับนะทั้ง ภูธรภาคสองเนี่ยทำเครือข่ายนะยาเสพติดนะครับเดี๋ยวส่วนนี้มาทำต่อแล้วมาไล่ต่อนะครับนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็จะจบแค่นี้แต่ว่าในส่วนของเครือข่ายยาเสพติดก็จะต้องเดินต่อนะครับ ครับเพราะฉะนั้นทั้งสามคดีนะครับวันนี้ในส่วนของตำรวจภูธรภาคสองเนี่ยก็ปิดได้หมดทั้งสามคดีนะครับ